นี่ทำอ่อมกบนะคะ อ่อมใส่กบ ใส่ใบหม่อนนะคะ ว้าว ใส่ใบหม่อน ใส่สารพัดใบเลยนะคะ ใส่สารพัดใบเลยที่เรามีนะคะ ใส่สารพัดใบที่เรามี <laughs> ผักชีลาวเดี๋ยวก็ไว้ใส่ของเพื่อนนะคะ อ่อมกบทางอีสานมันก็คล้ายๆกับแกงเลียงอะเนาะถ้าดูไปแล้วเครื่องปรุงเครื่องอะไร แต่แกงเลียงบางพื้นที่เขาไม่ใส่พริก อย่างทางใต้เนี่ยที่บ้านทำไม่ใส่พริกนะคะ แต่ทางภาคกลางเขาจะใส่พริกแล้วก็ใส่พริกไทยด้วยบางที นะคะ ขอชิมน้ำหน่อยเนาะ นัวค่ะนัว เผ็ดจัดจ้านดี นัวค่ะ สูตรนี้ใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะคะ มันแบบนัวๆหน่อย ใบแมงลักก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ เพื่อนให้มา <laughs> นี่ก็สมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ ผักเนี่ยครึ่งหนึ่งก็เก็บมาจากบ้านเรานี่แหละ รอบรั้วริมบ้าน รอบรั้วริมบ้าน กบอยู่ข้างล่างๆนะคะนะกบ <laughs> แซ่บมากเลยอ่ะ อยากให้ได้กินนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลาวจบท้าย ผักไม่ต้องให้มันสุกมากก็ได้ มันจะได้กรอบกรอบนัวๆนะคะ อ่อมกบค่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าอ่อมกบนะคะนี่ค่ะกบ พอดีเพื่อนสาวเขาย่างกบ ก็เลยเหมาเขา ไม่ได้เหมาแล้วค่ะ สั่งเขา ค่ะแล้วก็เอาเนื้อ ป่นๆลงไปในอ่อมนะคะ ตำให้มันฟูๆ อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่อมกบค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เริ่มแรกก็จะมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกสดเนี่ยค่ะ ตำๆแล้วก็ใส่ในน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงแล้วก็ใส่ผักแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากมาย ข้าวคั่วจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราใส่ข้าวคั่วนะคะเพื่อความแบบนัวๆนะคะอ่อมแกงอ่อม มื้อเที่ยงค่ะซดผักร้อนๆ สมุนไพรค่ะล้วนๆเลย นะคะ อ่อมกบค่ะเนี่ยนะกบเป็นหลักฐานค่ะ <laughs> โอเคค่ะ